ฉันรักคุณ
คนนี้คือตัวแทนหมู่บ้านของลิลลี่เลยนะคะทำถึงมากเลยนะคะ วันนี้นะคะได้มีมเต็มเครื่องเลยค่ะ คือลิซ่านั่นแหละค่ะที่เป็นมีมนะคะ มีจังหวะที่พิธีกรนะคะ ถามลิซ่าว่าเออลิซ่าเนี่ยมีซีนใน episode แรกไหมเออแล้วดูดิหน้าลิซ่าสิคะ คือแบบ save แล้วนะคะ save ไปทำมีมเรียบร้อยแล้วค่ะ
You be appearing on the first episode? ถามว่าจะได้ออกไหม จะจะได้เจอใน อี พี หนึ่งไหม
หนูพูดเอ่อต้อนรับไลน์นั้น
สามารถใช้ได้กับหลายสถานการณ์มากเลยนะคะ แล้วพิธีกรนะคะก็ถามอีกนะคะว่าให้พูด สาม คำเกี่ยวกับ The White Lotus นะคะลิซ่าก็แบบคิดหนักมากเลยนะคะ ถึงขั้นเป่าปากเลยนะคะ แต่น้องก็ตอบนะคะว่า spicy juicy แล้วก็ crazy นะคะหุยต้องติดตามนะคะว่ามันจะมี สาม คำนี้อยู่จริงหรือเปล่านะคะ แล้ววันนี้นะคะก็เป็นวันวาเลนไทน์ก็จริงนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะที่ต้องอยู่กับแฟนหรืออยู่กับคนรักนะคะ ขนาดลิซ่ารวยขนาดนี้นะคะ ยังต้องทำงานเลย ทุกคนก็ต้องทำงานกันนะคะ รวมถึงผู้บริหารคนนี้ก็เช่นกันค่ะ เอ๊ยยังไงนะ เราเชื่อว่าเป็นความบังเอิญจริงๆค่ะ ที่เพื่อนสนิทของลิซ่าเนี่ยจะมาอยู่ที่นี่เหมือนกันนะคะ เราก็ตรวจงานเมล่าแก เซลเซลเซลนะคะ ส่วนตอนนี้นะคะก็จะเป็นช่วงที่เหล่านักแสดงนะคะ แล้วก็คนที่ได้รับเชิญไปงานนี้นะคะ ได้ดูรอบปฐมทัศน์เปิดตัวซีรีส์ The White Lotus ประมาณ หก ตอนนะคะอ่ะแล้วลิซ่านะคะก็ได้รับซีนเด่นมากนะคะ ขึ้นไปบนเวทียืนตรงกลางเลยนะคะ แล้วน้องก็ได้มีการ speech เล็กน้อยด้วยนะคะ
เล็กภัทราวดี who plays Chaitala. คุณดอมเหตระกูล who plays Ponchai. And last but not least, Thailand's very own Lalisa. Wow, truly an exciting night. Massive congratulations to you all once again. Lisa, on behalf of everyone here, they're about to em- embark on a journey, right? Just moments away from E P one. Anything you would like to say to them?
ก็อยากจะบอกทุกคนว่าพวกเราทุกคนตั้งใจทำโปรเจกต์นี้มาก ๆ ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนเออชอบแล้วก็ enjoy The White Lotus Season three นะคะ ขอบคุณ ค่ะ
Hey, a big, big round of applause. Lisa said, well,
ลิซ่าได้ทำการ speech เป็นภาษาไทยนะคะ โอ้โห สุดยอดไปเลยซอฟต์พาวเวอร์นะคะ และมากันที่ต่างหู Bulgari ของลิซ่าที่ได้ใส่มาในวันนี้ในวันงานนะคะ ก็คือ High Jewelry Diva Dream นะคะ Pink Glow นะคะ ที่ประดับด้วยทับทิมเจียระไนนะคะ สวยสมมงของ จี บี เอ Bulgari เลยค่ะ ทุกคนได้โปรดไป engage ให้กับสื่อที่ลงคลิปลงรูปลิซ่าด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยเนาะ และคืนนี้นะคะก็อย่าลืม stream Born Again นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้นะคะ ตัวพ่อจะออกโรงแล้วค่ะ เขาจะออกอัลบั้มเต็มนะคะ ไปค่ะก่อนที่ Born Again จะหลุดชาร์ตนะคะ ไปช่วยกัน stream ด่วนค่ะคืนนี้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบายค่ะ